เก่งผัวก็เก่งเมียก็เก่งไปสิตีไปสิแพ้ไผบัด
เมียก็เก่งผัวก็เก่ง ว่าแล้วต่างคนต่างเก่งเนาะล่ะเนาะ กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อสาวนวลวันนี้อยู่บ้านน้องแดงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นลูกกาลูกบุ้งพ่อแม่พี่น้องผมมัดกาเพิ่นเนาะ เออ เพิ่นสิดำต้นแดงบ่หรือว่าใดๆนี่เนาะ โดยฮะไปถามทางน้องแดงเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องทางแม่เพิ่นเลยเนาะ น้ำเพิ่นก็เต็มปอดอนี่ได้ใช้อยู่บ่ มันขึ้นอันนั้นได้นี่เนาะ มันขึ้นอันทักเทพี่น้องมีน้ำเนาะ สบายดี
สวัสดี
นั่งของมอกอยู่อันนี้พักผ่อนบ่
โดย
พักผ่อนรอบเที่ยง
โดย
ไผไถนาให้
น้ำชาพ่อเพิ่นพ่อมันไปคือดี
ไปเฮือนดี
เออคือ
เฮือนดีคนเสียบ่อันผู้จะเว้าหั่นบ่
โดย
อ้าวเพิ่นเสียแล้ว
เสียแล้วเฮาก็อื่นเฮาก็ไปช่วยเวียกเขา
เพิ่นเอาไปส่งสการมื้อนี้บ่
ผู้อื่นผู้
มื้ออื่น
โดย
มื้อนี้วันหยังก็วันพุธพฤหัสเนาะถึงมื้อพฤหัส
เฮาเบิ่งอาการก่อน
ทางเบิ่งสถานการณ์ก่อน
เฮาเบิ่งทำซะเบิ่งไอ้น้องข่อยก่อน
โอ
เมื่อได้ปลงแน่ก็สิข่อยสิอยู่
้
ข่อยเนี่ยเขา
เจ้าสิอยู่แล้วเจ้าสิไปส่งสการเพิ่น
โดย
โอ้ เออๆโอกาสเตรียมไว้บ่แลงก็จักบ่ฮู้สิได้รำหรือบ่
จักบ่ฮู้
ปกติไผไถนาให้
มีแต่ผัวเฮา
โอ้เออๆถ้าเพิ่นมาพู้นแหล้วเนาะ
อืม ถ้าผมมาพวกพังผมมามื้อแลงนี่แหละ
โดย
ให้เพิ่นมาเขาก็สิไปเฮ็ดกินนำเขาช่วยเขาให้เพิ่นมามาไว้ว่า
สิอยู่เฮ็ดกินช่วยเพิ่น
โดย
เป็นจั่งใดอันแม่น้องแพรวนี่ เจ้ารู้เหตุการณ์อยู่บ่มื้อนั้นน่ะ
เอาการน่ะแต่บิดน่ะโอ้โอ้โอ้ดูดพัก
<laughs> งัวดูดตายสิใช้บัดนี้เอ้าๆๆๆโอ้ยกินข้าวบ่แล้วเจ้าเอิ้นบอกลาแม่ เอิ้นบอกลาไล่ไปๆๆๆๆป้างัวกินข้าวแม่พี่น้อง มากินข้าวเพิ่น ถึงผ้าพ่อแม่พี่น้องสวยงามมื้อนี้เนาะ สีผ้าโอนเมฆแตกกระจายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแสงแดด งัวกินข้าวแม่น้องแดงเพิ่นเห็นก็เลยไปไล่ให้ ข้าวตะกร้าอันน้องแพรวพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะต่อกันพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แม่น้องแดงไปไล่งัวเมื่อกี้นี้ <laughs> โอ้ยเนาะ อ่ะ อันเพิ่นเกิดเหตุจั่งใดผัวเมียเพิ่นยังได้ทะเลาะวิวาทกันจะได้จากกันไปมานี่
เอ้าชีวิตแต่เมียเพิ่นมาลกกล้าว่าติ
อืม
เว้าแต่เมียเมียว่าขี้คร้าน
เมียเว้าผัวบ่
ว่าเมีย
ผัวเว้าเมีย
โดย
เอ้าจั่งซั้นติ
แล้วก็ไปหดแทงปกติก็ปรับไม้ค่อนมันใหญ่เด้
โอ
นี่ไม้อันนี้ก็ซ้ำนี่แหละไม้ค่อน
้ เออๆๆ ไม้ 48
ไม้น่ะซ้ำนี่แหละ
อืม
ตีแบบนั้นแล้วก็ไล่ตีกันพวกเฮา ผู้หนึ่งซื้อมีดผู้หนึ่งซื้อผ้าเขาก็บ่ลัดแล้วเขาก็ญาติกันก็ซอยก็ได้
ย้านบ่
จ้านแล้ว
<laughs> อ้าวแท้ไหลมาลัดกลางเจ้าก็ได้
เออ บ่ได้หาของบ่ไหวได้
<laughs> ย้านบ่
จ้านแล้ว
เอาไปถือมีดน่ะ
เมียเพิ่นซื้อมีดผัวซื้อผ้า
อ๋อ แม่นติ
เฮาคุณจ้านเฮาเบิ่งนี่ว่า เฮาเบิ่งนี่แดงเบิ่งนี่ว่าเขาตีกันแล้วว่ะ เฮาก็ว่าจักในเฮ็ดแล้วเฮาก็
อ้าน้องแดงสบายดีล่ะ จะว่าแปเป่งแดงแท้อันนี้น่ะหึ แฮ่งจ้อยเนาะขาพันไอนี่
อืม
อืม จ้อยฉันแห้งล่ะ เออ ที่แรกไผสิมาโลกาก่อนผัว
เมีย
เมีย อ้าวผัวคือเว้าว่าเมียขี้คร้านใช่ล่ะ เราก็มาโลกาอยู่
ผัวมาลบชีวิตกัน ชีวิตในชีวิตบ่ดำน้ำกันโหยดำน้ำกัน
อืม
เมียดำน้ำกันแล้วเฮ้ยดำสอยป้าก็จะป้าบุบดำนาสอยน้ำกัน
โดยโดย
แล้วเมียเว้าจังอื่นผัวเว้าจังอื่นจ้าว่ะ เฮาก็เว้าสิเฮาว่าจ้าเฮาจะตีกันเฮาอาในเมืองแน่ลอยเอ้ยเต็งว่า
อืม อืมๆ
เต็งเว้าสิแล้ว
อื
อืม
ม
เฮาว่าจ้าเฮาว่า
ขอส่ำนี้ซื่อ
เออขอทำนี้เฮาว่า
เออผัวเว้าเมียว่าขี้คร้าน
อืม
แล้วเมียน่ะร้ายมึงมังขึ้นเลย
เมียให้บัดนี้
อืม
อันนี้ก็ดีก็หัวโนนี่หัวสุกนี่
ผัวสุก
หัวนี่
บ่แม่นผัวตีบ่ผัวสุก
หัวตี
ผัวตีบ่แม่นผัวสุ
นะ
<laughs> เออน้องแดง
นะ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 หัวตี
อืม
วันนี้ก็นี่ก็เลิกเลยนี่เคยเบิ่งโทรศัพท์น้ำลูกเด็กน้ำฟ้าก็มีนะ
ตีบ่แม่น
อื
เลยบ่เห็นชับป้าคนน่ะเบิดเนาะเราอ่ะพอแล้วก็บ่มา
ม แล้วถ่ายให้เบิ่ง
มันถ่ายเบิ่งแล้วส่งให้เบิ่ง
อืม
อืม
อันบ่ได้ก็คิ้วแตกนะเนาะสัตว์ตรงนี้คิ้วแตก
อืม อืม เฮาเฮ็ดจังซี่
ว้าเครียดแล้วเนาะ
เสียแล้วแล้วก็เมื่อแล้ว แล้วก็กินแล้วจะผ่าทับโตแล้วเมื่อ แล้วนี่แล้วเราบ่เอาเสื้อผ้าแล้วเมื่อแต่โต
กลางเว็นกลางคืนน่ะเมื่อน่ะ
เมื่อแต่วานโห
กลางเว็นเลยบ่
เมื่อแต่เวทนี่แล้ว
โอ้ประมาณว่าส่ำได้บ่ส่ำนี่
โดนซ้ำนี่แหละ
โอ้ประมาณบ่ายโมง
แล้วเก็บเสื้อผ้าแล้วเมื่อแล้วโทรไปหารถมาลัดเอา
อืม
แล้วโทรหาพี่น้องเด้
โดยโดย เป็นธรรมดาได้ซะเนาะ
พี่กายนี่ก็เสีย นั่นพี่กายเขาซื้อหมูมาให้อร่อยค่ะ
สิ
เงิน
มาเสียให้ผัวนี่
บอกเสียให้เขาไปแล้วจะโพดแล้ว
โอ้เจ้าโคตรภายหญิง ไอ้โยมทางภายหญิงเนาะ
เสีย หมูตัวหนึ่งกับเงิน300,000
อืม อืม
น้ำบ่หับดู
แต่หากเราบ่อยากรับ
ว่าแล้วจะ บ่ กี้บ่กี้กี้เมียวบ่จากเมื่อว่าจะเฮ็ดแบบนี้จ้าว่า ข้อยก็บ่เมื่อคือกันว่าบ่จากเมื่อ
อืม อืมๆโอ
เฮาว่ามาเฮาว่าจ้าร้อยจ้าอดน้ำเฮาว่าอดน้ำคืนกำลังใหญ่เติบเติบเบาสิแล้ว
้ แม่นเราก็เฮ็ดเรือนแล้วเนาะ
หาเห็นแล้วเต็กได้ไปสิเต็กไว้ไปใกล้ตัวได้เต็งว่ะเจ้าเบิ่งคักได้เต็งกูไปเจ็บแล้วตัว
อืม <chuckles> เป็นหยัง
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งซื้อผ้าผู้หนึ่งซื้อมีดแต่ไม่ไปใกล้ตัวเต็กพบพอดแล้วเต็กเต็กก็พบป่ะนี่
ย้าน <chuckles> บ่น้องแดงก็เห็นบ่น้องแดง
เห็น
เห็น
ผู้หนึ่งก็ลุงก็ผู้หนึ่งซื้อผ้าก้อนบางใหญ่หนึ่งว่ะ
อื ม
ซื้อใหม่ได้ใหม่ก้อนบางใหญ่หนึ่งผัวซื้อใหม่เนี่ยจะสูบไปจะสูบมาว่าจะเชฟป่านี่
อือๆๆๆ อืมย้านแหล้วเนาะ
จ้านแล้ว
อืม
คันคอกันก็มี
หือ
คันคอกันก็มี
ไผคันคอเมียคือว่าผัว
ผัวกับเมียแล้วคันคอกัน
ต่างคนต่างคัน
คนหักขั้น
แม่น
อ้าโต
สิจ้าผู้มาว่านี่ยังยืนเบิ่งผู้มาใส่ไม่ใส่หูปมากะ
หาว่า เนาะ <chuckles>
คนโป๊ะปาดนี่
ไผน่ะ
ไผยังแววอ่ะ
โอ้แม่ยิงน่ะ
จะเดือนน่ะไม่ใช่จะเดือนดิ
อาๆ โอ
แล้วคนปบนี่แล้วตีก็ยืนก็ยืนเบิ่งเขา
้
คนปบปาดเนี่ยผมมาเชียร์เขาไป
อา เนาะ เพิ่นบ่ได้ถ่ายติ
ไม่ใช่แล้วปบก่อนเห็นเขาตีกันเด้
อื ม ย้านเนาะ
วันนี้ขันคอไปวันนี้ขันคอไปเจ็ดบาทนี่
<chuckles>
ก็
อ้าวทางผัวเจ้าก็บ่ไปอั่นว่าบอกให้เพิ่นเพิกกัน อย่าตีกันอย่าตีกันเราก็บ่กล้าไปบ่ผู้ดุงนี่ก็ได้
บอกแล้วบอกกล้าแล้ว
ผัวเจ้านี่ได้
แล้ว
อืม
เราเห็นเขาเห็นเขาก็มันใหญ่เขายังปบแล้วแต่ก็ต้องปบเลย
<chuckles> เราแฮ่งย้านเด้เนาะ
บอกได้แม่คือว่าแม่แดงไปไปหามบ่ได้เต็งพวกเนี่ยก็ซื้อครับก็ซื้อใหม่น่ะก็บางใหญ่หนึ่งผู้หนึ่งซื้อใหม่จะหามได้ว่าเต็งผู้เดียวไปแม่เต็งว่าไล่ผมไปบ่ได้จับไปเขาไปกันต้องคอยจับใหม่ว่ะ
เออๆๆ โอ
ใหม่มันใหญ่ห้นึ่ง หน่อยหูชีวิต
ว่าแหละยามโหโตโซยามใจร้อนเนาะ
เนี่ยมันที่โทรบัดมีแต่เมียเบิ่งเฮาอ่ะเฮาสิจ้าเฮาว่าลอยเอ้ยว่าอดเอาอดทนเอาเฮาว่าซี่
อืม
เชิญเมียมาจู่นำแล้วเฮาอดเอาว่าเว้าอ่ะ
อืมจะบอกฝ่ายชายบ่
เออ โดย
อืมให้อดเอาเมีย
เฮา อดเอาเฮาเคยเชิญเมียมาจู่แล้วเฮาว่า
อือๆๆๆๆ จะบอกเพิ่นซี้เนาะ
โตก็ เพิ่นก็หนึ่งเขาหนึ่งเจ้าถึงเที่ยวว่าใช้นาซอยป้าผู้เบียกเว้าซั่น
อือๆๆ
ผัวบ่ผัวหาย เฮาอดเอา
อืม อืม
ดำมาดำนาซอยป้ามันแล้วก่อนกับ
เลาเว้าง่ายๆก็คือเลาอยากให้มาช่วยทางเจ้าเนาะอ๋อฝ่ายเมียน่ะ
อืม แล้วนี่จะพาทำเราว่าช่วยป้าทำแล้วก็ป้ามาซอย
อือๆๆ
เขามาอยู่ใกล้
อืมเพิ่นก็ใช้รถไถของเจ้าเนาะ
โดย
อืม
มีก็บอกความลาวอยู่ดอกเราบอก
ไถคันเดียวคือว่าแหละอืมๆ
เราบอกว่าเสียงเมีย
อืม
เต็งว่าคือจำกูเชียงนาได้ดอยเอ้ยเต็งว่าฟังเอาว่าเขาร้องเพลงจำกูเชียงนาเต็งว่าก็เพิ่น
เนาะจั่งใด
เขาร้องเพลง
เขาร้องเพลงว่าจั่งใดน่ะ
เอาจำกูเชียงนาเนี่ยนะเขาร้องเพลง้
โอ เถียงเมีย
เชียงเมียจำกูเชียงนาเต็งว่า
เออเถียงเมีย
โตพังกะคักเขาร้องเพลงเต็งว่าจ้าเต็งว่ากูเพิ่นแล้ว
เถียงเมีย มันบ่คือเถียงนาเดะเนาะ
โดย
เออเออๆๆ
ไอ้บอกเต็งร้องได้เชื่อเรื่องว่ากูฝอยแตงจำกูเชียงนาเต็งเฮ้ยเบิ่งได้เต็งว่า
<laughs> อา เถียงเมียบ่แม่นเถียงนาเดะเนาะอา
เออโดย
ถ้าว่าเถียงเถียงนาได้มันบ่ตอบบ่โต้แม่นบ่
โดย
ถ้าว่าเถียงเมียได้เมียตอบเมียโต้
โดย
<laughs> โอ๊ยเนาะ
อืม
เพิ่นยังร้องเพลงให้ฟังอยู่ติ
โดย
แม่นๆๆคือว่าแหละ อดเอากัน
เฮาว่าอดเอากันลอยเอ้ยเฮา
คือเจ้าได้เคยมีอยู่บ่
ไป
อยู่นำกันนี่เคยผิดเคยเถียงกันอยู่บ่เจ้า
บ่ได้
โอ้ตั้งแต่เอากันนี่ได้
บ่ไปผิดกันได้
อ่ะก็ได้2 ปีแล้วเนาะเจ้าเว้าเนาะ
โดย ผมบ่ได้เฮานำบ่ได้หายกันได้
3 ปีนี้เนาะ อืม
เฮาก็ ผมก็บ่ได้หายกันเพิ่นก็ดีอยู่ได้ไปก็เออไปนั่นเด้อ
เออ
ไปเด้อเฮาไปเฮือนดีเด้อเฮาว่าน้อย
เออ
มื้อนั้นค่อยไปว่ามื้อนั้นค่อยลกกาช่วยลูกก่อนว่า
อา
เจ้าให้มาเด้อเจ้ามาใช้นาแล้วมาแลกกันบ่ายมาเฮาว่าบอกเพิ่นแล้วเออ
เออเออๆๆให้เพิ่นมาไถไร่ไถนา
ใช้นา
ยามเฮ็ดเวียกแหละเนาะ
โดย
อืมไปพอให้หมู่เห็นหน้าเห็นตาเนาะ
โดย
แล้วก็กลับมาเฮ็ดเวียกคือว่าแหละเราก็มีเวียก
เออโดย
ป๊ามีหม้อหยังน่ะคือว่าตั้งอยู่คาเตาอยู่
หม้อต้มหน่อไม้
โอ้ต้มหน่อไม้
โดย
ไม้หยังไม้พะวาดนี้
ไม้กระสะเขาแม่แค่เอาให้
อืม
ไม่จืด
เอาน้องแดงถือจอบไปเฮ็ดหยังน่ะต้มน้ำ กินน้ำ กินน้ำต้มบ่ ยังบ่เซาไอเนาะน้องแดงกะ
โดย
สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
สายแล้วนี่ขึ้นอยาก
บ่กินยา
บอก
อะโกยล่ะเอ้ย จังพอแล้วมึงก็บ่เซาแล้วซะนะเจ้าคือบ่กิน
ไม่ได้กิน
แล้ว
อยากกินแล มันสิดีจักอย่างเจ้าบ่อยากกิน
แต่ นี่ยังซื้อมาให้คนละกล่องบ่ได้
ต้องกินได้ล่ะมันเอื้อมมาเป็นนั่นน่ะนั่นบ่คืนๆน่ะบ่ คืนๆก็บ่เป็นหยังมันเป็นยาดีได้
กินแล้ว
กินแล้ว กินก็กินแบบอัน 3-4 ชั่วโมงนี่ให้เจ้ากินต่อเนื่อง บ่แม่นคิดอยากยามใดกินยามนั้นบ่เซาคือเก่าล่ะเอ้ย
โดย
นี่เจ้าละจ่อยแฮงซ้ำหา
คือฝนตก
ฝนสิตกเนาะลมฝนมาอีกแล้วเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กี้บ่
โดย
งามงาม ลายนกยูง งาม เฮ็ดหยังอีกบัดนี้ สบมือไปโลกา
โลกา
โอ้ยเพิ่นก็เนาะ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ยามไร่ยามนาซ้ำ
นั่นแหละเฮาอะลำไห้ลำนาตายซ้ำพี่น้องก็
ผิดเถียงกันเนาะ
โอ้
ว่าแลอดเอากันบ่ได้มันกรณีก็คือว่า
อืม
ฝ่ายหญิงก็อดบ่ได้จั่งซั้นซะ ฝ่ายชายก็เห็นเมียจมเมียเว้าโมโหโทโสใส่ซะ
อืม
เนาะ
โดย
ผู้หญิงมันก็สิติดตำใต้เบิดคุผู้คุคนส่วนหลายหั้น
โดย
มักเว้ามักหยังแต่ว่าบ่ถือสาได้ก็แล้วเรื่องนี้น่ะเออ
โดย
ถ้าฝ่ายชายแบบ ย่างหนีได้แล้ว
โดย
ถ้าไปต่อสู้เว้ากันไปเว้ากันมาหึงมา เรื่องน้อยเป็นเรื่องใหญ่เดะบาดนี้
โดย
คำเว้าหั้นเออ
โดย
เลาก็คิดฮอดเมียอยู่เดะข้อยเบิ่ง
อืมคิดฮอดแล้ว
เลาคิดผิดเนาะ
อืมเฮ็ดเจ้าเฮ็ดผิดหาว่าจะตีหาว่าอดเอา
อืม อือๆ
หาเว้าหาก็เว้าหาก็เว้าหาเว้าเมียตีลอยเอ้ยว่าอดเอาอดทนเอาหาว่า
อือๆๆ
เฮาก็เฮาจะใกล้เฮาคน เฮาจะคันว่าแล้ว
คันบอกแนะนำเดะ
เนาะ เออเฮาบ่ได้นำเฮาจ้าเฮา
เออ
ในเขาเตี้ยก็ยืนเบิ่งอยู่
จักคงเฮ็ดเนาะ
อืม
อ้าน้องแดงบ่ได้มีอันเบอร์น้องแพรวบ่ล่ะ
บ่ได้บ่ได้เอา
บ่ได้เอาเพชรเอาหยัง
บ่
เออเจ้าใกล้กันคือสิเอาแท้
เด้จังว่าเอื้อยก็เพื่อมือมาขี่รถตู้มานี่เอื้อยแล้วก็เราโทรหา ตัวละสองรูปไปเห็นเพชรอยู่แล้วอะเปิดเชียวเบอร์อยู่ก็บ่ได้รับแล้วอะ
อื
เอื้อยฉันก็ลืมอะ
ม แม่นไลบ่
เออ
โอ
โทรศัพท์ก็
้
เออเวลา
บ่ได้เอามาลิ้น
เรานี่มีอยู่เบอร์นั่นว่ะเบอร์น้องน้องน้องแววนะ
น้องแววกะ มาลิ้นซื่อ
เจ้าบ่ได้เอา
ๆบ่
เจ้าบ่ได้เห็นบ่เพิ่นดิ้นนี่ดิ้นหั้น
อืมผู้ดินเที่ยง
อืม
ไอ้นุ่นโทรมาช่องเถื่อเพราะว่าไปเลยคุยเพราะว่าคนไปเวียกแล้วอ่ะ
อืม
ติดต่อก็คอยหับว่าก็ช่วยที่นี่ โทรไปโทรไปเนี่ยแล้วก็ติดอยู่แล้วก็บ้าน้ำอยู่
อืมอืมๆแต่ก็เว้าได้สิมาอยู่บ่
แล้วก็สิมาดูแล้วก็
อืม
พังเบิ้งแล้วอ่ะจิตแล้วจิตใจจะพูดแล้วจิตใจน้ำเองก่อนแล้วอ่ะสิมานะ
ไป เออทำใจได้ก่อน
นี่ โดย
อืม
เจอ
อาจสิมาอยู่เนาะลูกก็ยังสองคนอยู่พี่น่ะ
โดย
อืม
เราอดเราอดทนก่อนเราอ่ะอยู่เนี่ยอยู่มันบ่ได้แล้วเราอ่ะ
อืมอืมๆ
อยู่มีสิได้คุ้มเราอ่ะ
<laughs>
ที่แล้วเราก็เมื่อก็เด้อเราอ่ะป้าเอ้ยว่ะ
เออ เออๆๆๆเมื่อก่อนติ
เมื่อก่อนเฮาว่าเฮาเมื่อได้สิมาเฮาว่ากับเพิ่นแล้วพังเบิ่งป้าเอ้ยว่ะเป็นใจเฮาก่อนมึงว่ะ
อืม อืม
นั่นแหละ
โดยๆ อะสิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะทางแม่น้องแดงเพิ่นก็อยู่ใกล้คือว่าแหละก็รู้เรื่องราว
ไปแต่พิ
หลายกว่าเนาะ
แต่วิทย์นี่เด้นี่ค้อนซ้ำนี่แหละนะหัวเห็นบ่ค้อนซ้ำนี่เอาปูนซื้อไม้เบิ่งซื้อไม้ตีกับ
ที่เราก็ ตัวนี้บ่
เออหัวไม้หัวข้างหัวพูน
อื มโอ้โดย
ตีไปตีมาไปตีมาคนนี่แดงกับคนนี่ว่าเขาตีแกล้งไปว่าดิ วีคนนี้ก็นี่ค้อนว่าดิวางยืนเบิ่งว่านี่กากไว้ในโลกว่าดิ
โดยโดย <laughs>
ยืนเบิ่ง จะเฮ็ดที่ใดว่าดิว่าห้ามก็ห้ามมาได้ป่านี่
เออ โดย อื
หัวก่อนกูบ่ไปได้ว่ะ
ม โดยโดย
เมียเราเก่งผัวก็เก่ง
เออผัวก็เก่งเมียเก่งไปจิตีไป
เมียเก่งผัวก็เก่งเออ
จิแพ้ไปบัด
ว่าแล้วต่างคนต่างเก่งเนาะล่ะเนาะบ่มีไผลงไผก็ยากเด้แบบนี้ก็ได้
เยอะ
ถ้าว่าเมียเก่งผัวอ่อนใครอยู่
เออ
ถ้าว่าเมียอ่อนผัวเก่งก็ยังมีสิทธิ์แบบเราให้อภัยกันได้เด้
เลย
นี่กูก็หึนมึงก็หึนกูก็เก่งมึงก็เก่งฮะตีกันแน่นอนล่ะ
เลย ที่
แม่นบีบคอแบบนี้แหละบีบคอกัน
แนวแบบตายๆเลยเนาะ โอ้ย
หัวลอยขั้นคอเมียเมียขั้นคอผัว
ลูกก็บ่ให้บ่ลูกน่ะคือสิให้เซลๆแท้
มันจะผีได้อีเตียนะจุนมันก่อยผีมันเป็นหายแล้วก็มักกูแต่มันไม่ได้หายก็มักอยู่เจ้านี่
อืม เออเออๆๆ
มันบริน้ำมันเขาตูมมันแล้วมันก็มันก็มักพ่อกับแม่ตีมันก็ยืนเบิ่งมันก็บ่จักแต่เห็ดมันก็
ว้าเด้อเนาะ อือๆๆ แม่นๆอะ
เออ เนี่ยมันแต่วิทย์ว่าบ่ป้าว่ะ มันว่าแม่ฉันกูตีกันว่ะเอ้าเองก็บ่จักแล้วเองก็ตีก็ยืนเบิ่งคือกันนี่แหละเตียงจะเบิ่งกับกันเองก็มันก็ยืนเบิ่งอะไรพ่อแม่ตีกันมันก็ยังเบิ่งอยู่
โดย
มันก็
<laughs>
เออ
โดยโดย
เด็กน้อยเลย
เด็กน้อยบ่จักสังเนาะ
อีเตี้ย
โดย
เต็งว่าเตี้ยว่ะแม่ตัวเมื่อตัวจูน้ำไผ่วะตัวจูน้ำป้าบ่จูน้ำป้าว่ะ
อา
เต็งว่ามึงจะหายเด้อว่ะ
อยู่นำพ่อ
เออ
นอนพ่อมึงจะหายเด้อเจ้ามาลิ้นเด้อลูกเด้อเออมึงว่า
โดยโดย
มันก็บ่ได้หายได้สองมื้อแล้วบ่ได้หายอ่ะ
อืม โดย
ถ้าถามมันว่าเตี้ย สู้กินฮอดแม่บ่ บ่กูบ่ได้กินฮอด
<laughs> แต่ว่าพ่อเพิ่นว่าให้อยู่เดะมื้อนี้น่ะ
ก็ให้แล้ว
ให้อยากไปนำแม่อยู่
ให้ วิทย์นะให้แล้ว
โดยโดย
ให้เมื่อ
เออก็สิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเรื่องราวก็ทาง แม่น้องแพรวนี่กับพ่อน้องแพรวเพิ่นก็ได้ผิดได้เถียงกันเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ต่างคนก็ต่างไปก็ยังแบบยังบ่ได้แบบไว้ตามมาหากันยังแบบ ขัดกันอยู่นะตอนนี้เนาะ
โดย
ถ้าเพิ่นใจเย็นพู้นแหละจั่งใดก็เพิ่นก็ต้องกลับมาคือว่าแหละลูกเพิ่นยังอยู่เนาะ
โดย
โดยอ่ะสิประมาณนี้เนาะเอ้ยเนาะทางเราก็สิได้ขอกลับก่อนเด้อเด้อ
ขอตัวกลับก่อน โดยสบายดี
โดยสบายดี
สบายดี
โดยโอเคพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็มาหาทางน้องแดงเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ก็ทักทายดิน ไถ่ถามเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเรื่องราวเกี่ยวกับแม่น้องแพรวกับ พ่อน้องแพรวเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เพิ่นก็เห็นสาเหตุที่เกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องคือว่าเพิ่นก็อยู่ใกล้กันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยเพิ่นก็ว่าย้านเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบ่กล้าต่อต้านทางเพิ่นผัวเมียเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยทางแม่ น้องแพรวเพิ่นก็ได้กลับเมือบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย กระทั่งน้องเด็กก็รอสิดำไร่ดำนาพ่อแม่พี่น้องลกกาดำไร่ดำนาเพิ่นก็ได้เนาะแต่ว่าทางพ่อเพิ่นก็บ่อยู่พ่อแม่พี่น้องไป งานศพนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย สำหรับคลิปนี้สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากเด้อว่าทุกๆคนไปก่อนก็อย่าลืม กดติดตามและกดแชร์กดไลค์ให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะโดย ก็สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี